Eyes forward, hold inside, Calic words.
ヤッホー。
テレサ、
เทเรซา
報告を聞いたぜ。
ฉันได้ยินจากรายงาน
どうやら第二律者は俺の方に向かってきてるらしいな。
จากโอเปอเรเตอร์แล้วดูเหมือนโชคจะเข้าข้างสักทีนะ
ええ、俺の
ジークフリート、
ซิกฟรีด
無茶はやめなさい。
อย่าเพิ่งทำเท่อีก10 นาทีฉันก็จะถึงแล้ว
あと10分で私もそっちに着くから。
10分？
10นาทีงั้นเหรอ
なあテレサ、お前第二律者と対峙した時、
ใช่แล้วเทเรซา ก่อนหน้านี้เธอได้สู้กับแฮชเชอร์ที่2 แล้วใช่ไหม
戦闘開始から負けるまでどれくらい持った？
ตอนนั้นเธอใช้เวลาสู้ไปนานแค่ไหนกัน
4分50 秒。
4 นาที50วิ
おいおい、マジかよ。
แย่จังแฮะ เหมือนจะมีข่าวร้าย
第二律者はもう肉眼で見える距離にいるぞ。
ตอนนี้แฮชเชอร์ที่2 ตัวเป็นๆแล้วล่ะ
2倍の時間持たせなきゃならないのかよ。
นั่นหมายความว่าฉันต้องสู้เจ้านั่นนานไป2เท่าเลยสินะ
もし正面衝突を避けられるのなら。
ถ้าหากเลี่ยงได้ ก็เลี่ยงซะนะ
ああ、いや、
ช่างเหอะ
牽制作戦は俺の性に合わねえし。
ยังไงซะการต่อสู้แบบดึงเชิงก็ไม่ใช่สไตล์ของฉันอยู่แล้ว
テレサ、試してみるよ。ここで第二律者を殺すの。
ฉันขอจัดการเจ้านี่ที่นี่ ตอนนี้เลยละกัน
あんた、
นี่
やっぱり最初から天下制裁で第二律者を道連れにする気だったのね、
นายตั้งใจจะใช้ไฟแห่งการพิพากษาแล้วหายไปพร้อมกับมันเลยใช่ไหม
ジークフリート。
ซิกฟรีด
そりゃそうだ。
แงอยู่แล้วล่ะ
じゃあな、テレサ。
ลาก่อนนะ เทเรซาโอ้เกือบลืมแน่
ああ、そうそう。セシリアとキアナのことは
ฝากเธอช่วยดูแลซิซิเลียกับเคียน่าด้วยนะ
頼んだぜ。
待ちなさい、ジークフリート。
เดี๋ยวก่อนซิกฟรีด
何このボロボロのやつ。
ซิกฟรีด อย่าทำอะไรโง่ๆนะเคียน่า
バカなことを。キアナ、
เราต้องรีบกว่านี้แล้ว
急ぐわよ。テレサ、
เทเรซา
ジークフリートが天下制裁を使って
ที่เธอเพิ่งพูดถึงไฟแห่งการพิพากษาเมื่อกี้นี้
第二律者を道連れにするって
แล้วก็ซิกฟรีดกับแฮชเชอร์ที่2จะหายไปพร้อมกันน่ะ
どういうことなの？
มันหมายความว่ายังไงหรอ
天下制裁。
ไฟแห่งการพิพากษาน่ะเป็นอาวุธประจำตระกูลคาสลาน่า
それはカスラナ家に伝わる天命組織にある聖遺物の中でも
ที่แม้แต่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของชิกซอว์ยังเทียบไม่ได้
一二を争う破壊力を持つわけ。
โดยเฉพาะเมื่อถูกปลดผนึกแล้วแล้วก็พลังงานฮงไกที่ปล่อยออกมาจะถูกเปลี่ยนเป็นดาบไฟขนาดใหญ่
操縦の封印を解くと終身炎の大剣となるの。
ที่ไม่ว่าศัตรูหน้าไหนจะต้องกลายเป็นเถ้าถ่าน
その炎の大剣にはドンクスパパ、
เจ้าพ่องี่เง่านั่นแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
そんなに強かったんだ。待って、
อะ
炎の大剣って
เดี๋ยว ดาบไฟ
どこかで見たことがあるような。
เหมือนเคยเห็นที่ไหนกันนะใช่แล้ว ในคืนที่เจ้าพ่อบ้านนั่นหายตัวไป
確かパパが失踪した夜。キアナ、
เคียน่า
どうした
มีอะไรเหรอ
の？ううん、なんでもない。
ไม่มีอะไร
急にちょっと頭が痛く。でも
แค่อยู่ๆก็รู้สึกปวดหัวน่ะ แต่ทว่า
炎の大剣を解放すると
หลังจากปลดปล่อยดาบไฟออกมา
崩壊エネルギーが溢れ出すの。
ด้วยพลังฮงไกที่เกินขีดจำกัด
その溢れ出た崩壊エネルギーは
จะทำให้ผู้ใช้ได้รับความเสียหาย
使用者をも灰にしてしまうの。
ก่อนหน้าซิกฟรีดก็มีคนประจำตระกูลของคาสลาที่เสียชีวิตจากการใช้ไฟแห่งการพิพากษามาถึง3 คนแล้ว
ジークフリート以前、天下制裁を使ったことでカスラナ家の人が3人死んでいるのよ。そんな、
อะไรนะ
ダメ。
ไม่จริง
クソパパをここで死なせるわけにはいかないわ。
จะยอมให้พ่องี่เง่านั่นตายที่นี่ไม่ได้
やっとお兄さんが見えてきたわ。
อีกนิดก็จะถึง O23 แล้ว
待って、あれは
เดี๋ยวก่อนนะ
ジークフリート。
นั่นมัน ซิกฟรีด
この燃えている巨大なくぼみはどうやってできたのかな。
หลุมไฟขนาดยักษ์นี่มันอะไรกัน
それは天下制裁の力が解放されたことによってできたのよ。
นี่คือผลจากการใช้ไฟแห่งการพิพากษาไงล่ะ บ้าเอ้ย ท้ายที่สุดเจ้านั่นก็
ジークフリートの野郎。そんな、
เดี๋ยวนะ
天下を使ったら
ถ้าใช้ไฟแห่งการพิพากษาแล้วเราก็
クソパパ死んじゃうよ。
เจ้าพ่องี่เง่านั่นจะต้องตายแล้วสิ
何ぼーっと。
เอาเจอโดนนี่อีกแล้ว โอ้โหโดนสอง หลบไม่ได้เลยโอ้โหฟันให้โดนหน่อยสิเม โอ้โหเม ฟันให้โดนหน่อย ฟันไม่โดนเลยพี่เม โอ้ยตาย ฟันไม่โดนเลย
ここは譲れないわ。
โอ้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  ไม่เอาไม่เอา ไม่เสียเวลากับพวกนี้
女の子にこんなことして、だからモテないのよ。
ต้องวิ่งไปไหน โอเค มาไอหุ่นบ้า อุ้ยเลือดเหลือนิดเดียวแล้วนี่ว่า โอ้โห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 มาเป็นชุดมาเป็นชุด อือหือเรียบร้อยตายพอดี
テレサ様、気をつけてください。
โปรดระวังด้วยนะคะคุณเทเรซามีสัญญาณพลังงานฮงไกขนาดใหญ่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น เดี๋ยวนะ ตรงกลางของหลุมนั่นมีปราสาทฮงไกอยู่หนึ่งตัวเจ้านี่มันรอดจากการถูกไฟคลอกทั้งตัวมาได้ยังไง มันเกี่ยวข้องอะไรกับแฮชเชอร์ที่2หรือเปล่านะ แต่ว่าเราจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ โอ้นี่เราอยู่ท่ามกลาง โอ้โห บอสตัวใหม่นะ เราอยู่ท่ามกลางหลุมไฟยักษ์นั่นเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหยิงเลเซอร์ด้วย เอาเรื่องนั้นเนี่ยตัวนี้เอาโหเอาเรื่อง โอ้หลบไม่โดนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไป ปืนยิงรัวๆ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยหลบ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 โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันมีสายฟ้าตามจี้หลังเรามา อุ้ยมันจะยิงเลเซอร์ใช่ไหมเนี่ย โอเคเหลือหลอดสุดท้ายละ
キアナのターン。
โอเคหลบได้ นิดเดียว โอ้โห มันสตันเราได้ก่อนโอเคเรียบร้อย
崩壊獣が逃げちゃった。
มันหนีไปแล้ว
ほっときましょう。
ไม่มีเวลามาสนใจมันแล้วเฮเทอร์ที่ 2 กำลังมุ่งหน้าไปยังหอคอย
第二律者が塔に侵入するのを阻止しないと。ジークフリートの犠牲を無駄にはできないわ。
เราต้องหยุดมันให้ได้ก่อนฉันจะไม่ยอมให้ซิกฟรีดตายฟรีเด็ดขาด
スケベで女ったらしいバカだ。
แม้ว่าเจ้านั่นจะลามกบ้าผู้หญิงงี่เง่าแต่ก็ไม่ควรจะมาตายในที่แบบนี้โถ่ย
ここで死んでいい野郎じゃないの。
ซิกฟรีดตายแล้วเหรอ
テレサ、まだかよ。やっぱ足が短いせいか。
人類、私とこれだけ戦えるなんて、あなたはあのシスターより強いみたいね。
それはありがとさんよ。戦いが始まった時から分かってたよ。テレサが来たとしても、お前にはかなわないとな。
あら、物分かりがいい人類ね。許しを請うなら許してあげてもいいわよ。
気持ちだけで結構だ、綺麗なお嬢ちゃん。俺はもう決めたんだ。最愛の人を守るために、この命を懸けるとな。
なんでその剣にそんな力が。
それは地獄で考えな。いでよ、天下！
テレサ、
เทเรซา
パパのことを気にかけていたんだ。
ก็ดูเป็นห่วงพ่อของเราอยู่เหมือนกัน
テレサちゃんが
นี่
ジークフリートを心配してくるとは思わなかったわ。
เทเรซา ไม่คิดว่าเธอจะนึกถึงเรื่องพวกเราขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เฮ้ย เสียงซิซิเลียเหรอ
この声はセシリア？
เสียงนี้มันซิซิเลีย
シベリアに到着したの？
นี่เธอมาถึงไซบีเรียแล้วเหรอ
セシリア様、
คุณซิซิเลีย
これがママの声。
นี่คือเสียงของมาม่างั้นเหรอ
ええ、間に合ってよかったわ。
อืม ดีนะที่มาช่วยครอบครัวของฉันได้พอดี
でなければジークフリートがどうなっ。
ジークフリートはまだ生きているの？
ซิกฟรีดยังไม่ตายงั้นเหรอ
体の半分が火傷を負って
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ครึ่งหนึ่งของร่างกายถูกเผา
まだ危険な状態よ。
ฉันพยายามจะรักษาเขาก่อน
頑張って治療するわ。
พวกเรารีบไปที่หอคอยเถอะ
二人は先に塔に向かって。
เดี๋ยวเสร็จทางนี้แล้วฉันจะรีบตามไป
治療が終わったら。
点火聖祭の傷を治す？
รักษาแผลที่เกิดจากไฟพิพากษางั้นเหรออย่าบอกนะว่าเธอ
まさか黒煙白化を使ったの？
ใช้พลังดอกไม้ขาวจากอบิส
でもそれじゃあなたの体が。
แต่ว่าร่างกายของเธอ
テレサちゃんは心配しすぎよ。
เธอกังวลมากเกินไปแล้วนะเทเรซา
大丈夫、
ไม่เป็นอะไรหรอก
何も問題ないから。
ไม่เป็นอะไร
セシリア、
ซิซิเลีย
ママの声って
เสียงของมาม่าเป็นอย่างนี้เองงั้นเหรอ
こういう感じだったんだね。
ในที่สุด
初めて聞いたわ。
ก็ได้ยินแล้ว
そうだ、塔に行けばママに会えるじゃない。
จริงสิ ถ้าเราไปถึงหอคอยนั่น
ママに会うの初めてだわ。
ก็อาจจะได้เจอหมาม่าสินะ ฉันไม่เคยเจอหมาม่ามาก่อนเลย โหอ่านแล้วน้ำตาจะไหล สงสารเฟียน่า เรียบร้อย ตาย
艦長、次の目標は何ですか？
<coughs> เอาอะไรเนี่ย มันวิ่งผิดด้าน มันวิ่งคนละทาง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับด้าน มันวิ่งกลับด้านเฮ้ย เหมือน มันไปคนละทิศทางกับ สอนที่เรา กับทิศทางที่เราเดินอะ มันไปคนละทิศคนละทางกันอะ เหมือนมาก โอเค
結局セシリアの出撃を阻止できなかったわ。
เราทำไม่สำเร็จสุดท้ายก็อยู่ซิซิเลียจากการเข้าร่วมสงครามไม่ได้
テレサ、
เทเรซา
ずっとセシリア様の出撃を阻止しようとしてたけど、
ทำไมถึงไม่อยากให้ซิซิเลียเข้าร่วมสงครามครั้งนี้ล่ะ
セシリアは最強のバルキリーだけれど、
ซิซิเลียเธอคือวอลคิเรียที่แข็งแกร่งที่สุด
娘を産んでからは
แต่หลังจากที่เธอให้กำเนิดลูกสาว
ずっと休養してたの。
ร่างกายของเธอก็อยู่ในช่วงฟื้นฟู
もしセシリアが参戦したら。
ดังนั้นหากต้องกลับมาสู้แล้วก็
そうだ、あの夢の中の声が
จริงสิ เสียงในความฝันตอนนั้นบอกว่ามาม่าตายในสงครามฮงไกครั้งที่สองนี่นา
ママが第二次崩壊戦争で戦死するって言ってた。いや、
ไม่ได้
ママをここで死なせはしないわ。
เราจะไม่ยอมให้มาม่าตายเด็ดขาด
バーチャルでもダメ。
ไม่ว่านี่จะเป็นเพียงมิติจำลองก็ตาม
艦長と一緒にいると。テレサちゃん、
นี่เทเรซา
グッドニュースよ。
ฉันมีข่าวดีล่ะ
ジークフリート、
ครอบครัวของฉันพ้นขีดอันตรายแล้ว
もう安心していいみたいなの。
さすがは
สมกับเป็นหมาม้าโอ้
じゃなかった、セシリア様。
หมายถึงคุณซิซิเลีย
点火制裁の火傷も治せちゃうなんて。
แม้แต่แผลจาก ไฟแห่งการพิพากษาก็ยังรักษาได้
いい知らせじゃないわよ。
ไม่ใช่ข่าวดีสักหน่อยแผลจากไฟแห่งการพิพากษาน่ะต้องใช้พลังต้องห้ามถึงจะรักษาได้
点火制裁の火傷を治せるのは同じ聖遺物の黒煙白火だけ。
การใช้พลังนั้นมีค่าแลกเปลี่ยนมหาศาล
でも黒煙白火を使うと
จำเป็นต้องสูญเสียอายุขัยและพลังงานอย่างมาก
命と体力が大幅に削られるの。
テレサちゃん、
เทเรซา
大丈夫よ。
เธอกังวลมากเกินไปนะ
見て、
ดูฉันสิ
今の私は
ออกจะฟิตขนาดนี้
元気そのものじゃない。
そんなわけないでしょ。
ไม่ตลกเลยนะ
ジークフリートの傷を治したことで
หลังจากการรักษาซิกฟรีดแล้ว พละกำลังของเธอก็จะหายไป
あなたの体力が半分以下になってるじゃない。
ถ้าต้องไปเผชิญหน้ากับแฮชเชอร์ที่ 2ตอนนี้แล้วก็
今の状態で第二律者と
もし私一人で難しいようなら、
ถ้าฉันคนเดียวไม่ไหวแล้วก็ยังมีเทเรซาคอยช่วยอยู่นี่เนอะ
テレサちゃんも一緒に戦ってね。
そセシリア、戦わないで。
ล้มเลิกความคิดนี้เถอะซิซิเลีย1ปีผ่านมานี่
あなたここ1年ずっと体調が良くなかったじゃない。
ร่างกายของเธอแย่ลงเรื่อยๆ ฉันไม่อยากเสียเธอไป
私。
それはダメよ、
ไม่ได้หรอกเทเรซา
テレサちゃん。
ถ้าฉันถอยตอนนี้ผู้คนอีกมากมายจะต้องล้มตายเพราะแฮชเชอร์ที่สองนะ
もし私たちが今引いたら、さらに多くの人が第二律者によって命を
ผู้พิทักษ์มนุษยชาติคือความภูมิใจของโวคิเลียอย่างพวกเราเอาล่ะ
奪われるわ。人類を守るのがバルキリーの栄誉であり
ฉันจะรีบมุ่งหน้าไปยังหอคอยนั่น
使命よ。
แล้วเจอกันนะ
今から塔に向かうわ。
นี่อ่านแล้วน้ำตาจะไหล โอ้ สมุนไพร
本気で私に勝てると思ってる。
ขโมยนะ
わかったわかった。
ธุรกิจขโมยสมุนไพร อ่านแล้วน้ำตาจะไหล
ロックトローデッド。どこへ行くのよ。迷っちゃいそう。
Easy มากด่านนี้
まあ、勝利して当然だよね。
ไม่ต้องออกแรงสู้
何？セシリア様、
คุณซิซิเลีย
どうして私に連絡を？
ทำไมอยู่ๆถึงอยากคุยกับหนูเหรอคะ
その声、
เสียงนี้มัน
やっぱりキアナなのね。
เคียน่าจริงๆด้วยสินะ
はい？
หืม ซิซิเลีย รู้เหรอว่านี่คือเคียน่า
あのね、
จริงๆแล้ว ฉันมีบางอย่างที่อยากจะให้เธอทำหน่อยนะ
お願いがあるの。
セシリア様のお願いなら、
อะไรก็ตามที่คุณซิซิเลียต้องการ
たとえ命を懸けたとしてもやり遂げるわ。
แม้ว่าจะให้ยอมสละ
何でも言って。
หนูก็จะยอม
大げさね。
ไม่มีอะไรมากหรอก
ただ、
แค่อยากให้เธอลองเรียกฉันว่า
ママ呼んでほしいの。
มาม่าดูหน่อย
え、なんて？
เอ๊ะ อะไรนะคะ
お願い、
นะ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 
お願い。
เพราะเสียงของเธอกับเสียงลูกสาวตอนโตที่ฉันจินตนาการไว้
あなたの声、本当に私が想像したうちの娘が大きくなってからの声と似てるのよ。
มันเหมือนกันเลยนะสิ
ママ。
มาม่า
もう大満足。
สุดยอดไปเลย
録音しなくちゃ。
รีบอัดเสียงไว้ก่อนดีกว่า
そうだ、私もセシリア様にお願いしたいことがあるの。
จริงสิคุณซิซิเลีย หนูมีเรื่องอยากจะขอร้องค่ะ
今回の任務、諦めて。
ช่วยยกเลิกภารกิจนี้ได้ไหมคะ หืม
理由を聞いてもいいかしら？
ขอทราบเหตุผลได้ไหม
テレサからセシリア様の体の状況が悪いって聞いて、
เทเรซาบอกว่าร่างกายของคุณไม่ค่อยแข็งแรง และที่เพิ่งช่วยซิกฟรีด
しかもセシリア様はジークフリートを助けて
ไปเมื่อกี้ยังทำให้พละ กำลังของคุณหายไป
体力を大幅に。
そうね。
ก็จริงนะ
体調も良くないし、
ช่วงนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
体力も消耗しているし、
และเพิ่งใช้กำลังไปเยอะอีก
データを見ると
แถมตามข้อมูลที่ได้มา
第二律者はとても強いようだし、
แฮชเชอร์ที่2ก็แข็งแกร่งมากด้วย จากการประเมินสถานการณ์แล้ว
控えめに見積もっても
มีโอกาสชนะแค่
第二律者に勝てる確率は
80% โอ้โห
80%ね。
80% แล้วทำไมเทเรซ่าถึงดูกังวลนั้นขนาดนั้นล่ะคะ
だから
ถึงบอกไงว่าเขากังวลมากเกินไปน่ะ วางใจเถอะ มาม่าของเธอน่ะ แข็งแกร่ง ฝุดๆไปเลย
とても強いのよ。
โอ้โห ใช้ภาษาวัยรุ่นซะด้วย
眠い。ここで少し寝てもいい？
อะไรเนี่ย
艦長、次の目標。そんな好き勝手して私
ตัวอะไรจะออกมา
ちょっと不安かも。
อะไร
了解です。
ลูกบอล โอ๊ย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 
もうすぐバビロン実験室
มองเห็นห้องทดลองบาบิโลนแล้ว แต่ไม่พบร่องรอยของแฮชเชอร์เลย อย่าบอกนะว่าเจ้านั่นเข้าไปข้างในแล้วน่ะ
テレサ、
เทเรซ่าระวัง เจ้าปีศาจฮงไกเมื่อกี้กลับมาแล้ว ให้ตายสิ เจ้านี่ตั้งใจจะถ่วงเวลาให้แฮชเชอร์ที่สองนั่นเหรอ เคียน่ารีบจัดการมันเถอะ
倒すわよ。
โอ้โห เสียงเพลง เสียงเพลงบิวมาก เสียงเพลงบิวมาก โอ้ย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  อุ้ยแรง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 เคียน่าแรง เรียบร้อย เอ้ายังมีอีกตัวเหรอเนี่ย มีตัวแดงกับตัวฟ้า โอ้ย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 โดนพลัง พลังอะไรก็ไม่รู้ โอเค ตาย ยังมีอีก ไม่เป็นไร เราได้นิวเคลียร์แล้ว โอ้โห นี่เป็นตัวรวมร่าง เอานี่ไปกิน โอ้โห นิวเคลียร์ โอ้โห ยังเหลือตั้ง3หลอด โอ้ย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  ตัวล้างซุปเปอร์ไซย่านะตัวนี้ สองตัวรวมกัน สองแขนแขนซ้ายแขนขวาปุ๊บ อุ้ยเสียงเพลง เสียงเพลง อุ้ยเพลงขึ้นด้วย โอ้โหอย่างบิ้วเลยอุ้ยแต่ใกล้จะตายแล้วใกล้จะตายแล้ว
なめるなよ。
อยากฟังเพลงอะยังไม่อยากฆ่ามันนะ อยากฟังเพลงอะ
キアナ、油断しちゃダメよ。早く片付けて塔に向かわないと。強い。一撃で崩壊獣を倒しちゃった。あれこそが全てを分解する聖遺物、黒煙白化よ。
お疲れ様、テレサちゃん。ごめんなさいね。あなたの獲物を横取りしちゃって。
相変わらず強いわね。さすがは天命最強のバルキリー、セシリア。
<laughs> 褒めすぎよ、テレサちゃん。照れるわ。そうそう、あなたの隣にいる美少女がキアナね。
セシリア、ママ。
โอเคครับก็ จบกันไปแล้วนะสำหรับ เนื้อเรื่อง Honkai part ที่ 5 นะครับ หวนคืนสู่แดนหิมะนะครับ ก็ ในที่สุดเคียน่าก็ได้เจอกับหมาม้าสักทีนะ แต่เรื่องราวยังไม่จบนะ ก็รอติดตาม part ต่อไป ไว้เจอกันใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
Eyes forward, world inside, Calic words so easily. Silent wind just blows across and into space between light and dark. I was born of this great divide, run through the battleground. I need to live my life in a before the leaves Fall to pieces till I am burned out. Oh, my body knows, just like my blood, I fight still keeps flowing. My struggle to survive, so the beautiful and world will born is born to life.